วันนี้นะคะมาฝึกการใช้ Watercolor Brush 1.1 กันค่ะ ใช้ Water Brush ปรับหัวแปรงให้เล็กลงนะคะ แล้วก็วาดวงกลมและจุดตรงกลาง เส้นนะคะสำหรับบอกทิศทางของกลีบดอกไม้ค่ะ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าจะทำเป็น 6 กลีบ 4 กลีบ หรือ 5 กลีบแล้วแต่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะทำ layer นี้ให้จางลงนะคะ แล้วก็เปิด layer ใหม่ และใช้ water brush 1.1 กดลงไปในตรงกลางนะคะ ที่เป็นวงกลม และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆออกแรงลากดึงออกไปนะคะ ตรงนี้ต้องใช้แรงกดเพิ่มขึ้นนิดนึง ตรงนี้ต้องพยายามต้องฝึกนะคะ จากนั้นนะคะให้ย้ายตำแหน่งของวงกลมค่ะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมาแล้วก็วาดดอกไม้เพิ่มขึ้นค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจ เมื่อเริ่มชำนาญแล้วนะคะ เราก็ลองปิดวงกลมแล้วก็ลองทำกลีบดอกไม้เองค่ะ เมื่อรวม layer เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมค่ะ จากนั้นเราจะ fill หรือเติมเต็มส่วนที่เป็นช่องว่างด้านในนะคะ ด้วยดอกไม้เล็กๆ เลือก brush blending นะคะในการ blend เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อไปเราจะมาทำเกสรนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง และใช้บรัชละมุนจิสเตอร์ค่ะ แต้มลงไปตรงกลางของดอกนะคะ ปรับไซส์ให้เล็กลงเล็กน้อย แล้วก็แต้มแต้มแต้มลงไปได้เลยค่ะ ให้เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก1 layer และใช้ Pencil กิกินะคะ ปรับสีให้เป็นสีม่วงเข้มๆค่ะ เพื่อที่จะมาเติมรายละเอียดของดอกไม้ค่ะ ค่อยๆปัดไปนะคะ ให้เส้นเล็กๆ แล้วก็ส่วนปลายจะเป็นสีจางๆค่ะ ดินสอนะคะ ถ้าเราออกแรงกดดีๆอะค่ะ มันจะมีความ ส่วนต้นน่ะจะเป็นแหลมๆ แล้วก็ส่วนปลายแหลมๆ ตรงกลางจะเป็นส่วนที่เป็นเข้มๆนะคะ อันนี้ต้องลองใช้แรงกดดูเนาะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆดอกไม้ได้เลยค่ะ จากนั้นเลือก layer ดินสอนะคะ ไปที่คทาวิเศษและเลือก Hue and Saturated ให้ปรับความเข้มแสงให้ลดลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกสรที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ มีความเข้มมากขึ้น จากนั้นก็เลือก Gaussian Blur ค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดความฟุ้งนะคะ ตรงนี้ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก1 layer เปลี่ยนแปลงเป็น water brush 1.1 และใช้สีเขียวนะคะ เราจะมาทำใบไม้กันค่ะ การทำใบไม้ด้วย water brush 1.1 นะคะ ในการออกแรงกดครั้งแรกให้กดเบาๆ หลังจากนั้นกดเข้มหนักๆ แล้วตอนปลายนะคะ ให้ปล่อยมือเบาๆ นั่นเองค่ะ ตรงนี้ต้องฝึกนะคะ หรือว่าเราจะทำใบไม้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เห็นไหมว่าแม้ว่าเราจะใช้บรัชเดียวกัน แต่การควบคุมน้ำหนักที่แตกต่างกันจะทำให้ texture ของ ใบไม้ที่ออกมามีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติของ water brush 1.1 นะคะ เราต้องพยายามใช้แรงกดของเราควบคุมการเคลื่อนไหวของแปรงนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ลองไปฝึกการควบคุมน้ำหนักมือกันดูนะคะ